ดวงตะวันสาดแสงสีทอง เป็นสัญญาณลุกขึ้นมาไปต่อ ทำเพื่อคนที่รักคนที่รอ ไม่ยอมท้อต่อโชคชะตา
ฝันไม่ไกลพอยังไงก็ถึง ฉันจะดึงฝันมากองตรงหน้า ฉันนั้นมีความเชื่อความศรัทธา มีพลังอันแรงกล้าไปคว้าฝัน
สตาร์ริชชี่คอฟฟี่หอมหอม ดื่มแล้วพร้อมพร้อมลุยทุกวัน มีแรงใจ ออกไปสร้างฝัน คว้าดาวดวงนั้น
วันนี้วันดีวันรวยนะครับ วันนี้ผู้บริหารทั้งหมดก็มาลุยงานเลยนะครับ ในโรงงานผลิต The Star Richy นะครับ Coffee ของเรานะครับ ซึ่งลายผลิตนี้นะครับเป็นลายผลิตใหม่เครื่องจักรใหม่ แล้วก็เพื่อชาว The Star Richy โดยเฉพาะเลยนะครับ
ครับผมก็วันนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับที่วันนี้เรามีการเปลี่ยนแพ็กเกจของ Star Richy Coffee ของเรา วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปให้สมาชิกคนได้ชมว่าวิธีการแนวทางในการผลิต The Star Richy ของเราเนี่ย Star Richy Coffee ของเราเนี่ยเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรียนเชิญข้างในได้เลยครับ
โอเค
บอสครับเชิญเลยครับ
เชิญครับ
อันนี้นะครับก็เป็นเครื่องจักรของเรานะครับที่สั่งมาจากเกาหลีเป็นเครื่องจักรห้าเลนนะครับ สามารถผลิตได้วันละไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ซองต่อวันนะครับ ซึ่งเครื่องจักรห้าเลนตัวนี้สั่งมาจากประเทศเกาหลี มูลค่าเครื่องจักรตัวนี้ประมาณ ห้า ล้านบาทครับ สั่งมาเพื่อผลิตกาแฟให้กับสมาชิกของเราทุกท่านนะครับ แล้วก็เพื่อการเติบโตในอนาคตอย่างไม่หยุดยั้งแน่นอนครับ
ไปให้เหนือเหตุผลที่ผ่านมา คือผู้กล้ายิ่งใหญ่ใจทนง
สตาร์ริชชี่คอฟฟี่หอมหอม ดื่มแล้วพร้อม
จากการที่เราหลังจากที่บรรจุเข้าซองแล้วนะครับ ก็เราจะมีพนักงานนะครับ เพื่อคัดแยก ซองกาแฟเข้ากล่อง จากเข้ากล่องเสร็จปั๊บเมื่อมาถึงจุดนี้นะครับ จะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดคือการจุดชั่งน้ำหนัก เป็นการทดสอบว่าน้ำหนักของในแต่ละซองในแต่ละกล่องมีมาตรฐานที่ถูกต้องหรือไม่ อันนี้เพื่อความแน่นอนและความเที่ยงตรง เพื่อส่งต่อให้ถึงมือผู้บริโภคและลูกค้าของเราครับ หลังจากจุดนี้แล้วไปแล้วครับ เราจะเริ่มไปจุดที่ตรงนู้นครับ เอากล่องลงฟอยล์นะครับ แล้วเข้าเครื่อง ทิ้งฟอยล์ออกมา แล้วก็บรรจุเข้าลังนะครับ แล้วก็ปิดผนึกเข้าลังเพื่อส่งต่อให้ให้ถึงมือผู้บริโภคครับ
ชงชงสตาริชีคอฟฟี่ชงชงชง สตาริชีคอฟฟี่ ยกแก้วขึ้นมาเลยครับพี่น้อง
สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับที่ใช้เป็นกระบวนการในการผลิตสินค้า The Star Richy Coffee นะครับอันนี้คือห้องผสมนะครับเป็นห้องแรกเลยครับที่เรานำสารอาหารทุกอย่างมารวมตัวกัน แล้วก็มาปั่นเข้าด้วยกันก่อนที่จะไปบรรจุใส่ซองนะครับเรามาดูเครื่องผสมตัวใหม่ของเรากันดีกว่าครับ
อ่ะเราไปดูกันเลยนะครับ ตื่นเต้นมากเลยกับ
เชิญเลยครับผม
เครื่อง สองล้านบาทนะครับ
วันนี้นะครับเราก็จะมาดูเครื่องตัวใหม่ที่เราเพิ่งสั่งเข้ามาให้กับโรงงานของเรานะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องเรื่องหัวใจชื่อว่าเรื่องชื่อเครื่องว่าเครื่อง V-Mix นะครับตัวนี้เราซื้อเข้ามามูลค่าเกือบสองล้านบาทนะครับ ความพิเศษของเขาคือเขาสามารถปั่นและเข้าเข้าคลึงกันได้ดีมากซึ่งเราสามารถปั่นครั้งหนึ่งได้ประมาณ ห้าหมื่น ซองต่อครั้งนะครับก็อันนี้คือเครื่องตัวใหม่ของเรานะครับเครื่อง V-Mix นะครับของ Star Richy Coffee เดี๋ยวน้องๆเขาจะปั่นให้ดูนะครับว่าเครื่องนี้มีกระบวนการในการทำงานยังไงบ้างครับ
ชงชงสตาริชีคอฟฟี่ชงชงชงแล้วเจริญเจริญชงชงชงดื่มแล้วมีพลังชงชงชงดื่มแล้วมีสุขใจชงชงสตาริชีคอฟฟี่ชงชงสตาริชีคอฟฟี่ชงชงชงสตาริชีคอฟฟี่ ยกแก้วขึ้นมาเลย ครับพี่น้อง
The Star Richy เพื่อคุณเพื่อชีวิตที่มีระดับ